ตามันถ้าดูหนังสือตัวเล็ก ๆ อย่างนี้มันจะไม่ค่อยเห็นเนี่ย ถ้ามองแสงไฟประมาณสักสามสิบ สามสิบสี่สิบเมตรนี่มันจะเป็นสองดวงเลย ก็มาเจอเนี่ยดีคอนแทค เอามากินได้กล่องหนึ่งดูหนังสือตัวเล็กนี่อ่านออกแล้วเนี่ย ตาก็เริ่มเริ่มเห็นชัดขึ้น ชัดเจน ถ้าใครเป็นเรื่องตาเกี่ยวกับตานี่ก็ขอให้กิน ดีคอนแทค ผมกินแล้วรู้สึกว่าจะดูอ่านหนังสือได้คล่อง อ่านหนังสือได้เห็นชัด
ทีแรกมันก็มองไม่เคยเห็นไง ไปไปเช็คที่หัวหิน เขาบอกลุงเป็นต้อกระจกเนี่ย ข้างนี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ข้างนี้หกสิบก็ดูไอ้ผลิตภัณฑ์นี่แหละไอ้ดีคอนแทคเนี่ย ก็มองว่ากินแล้วมันมองรู้สึกว่าเราดีขึ้นนะ ตาเราเริ่มดีขึ้น มองคนเห็นมันทีแรกมองไม่เห็นหรอก มันทางแค่นี้แค่นี้มองหน้าจำไม่ได้แล้วอ่าใครใครมีอาการเป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้อลมต้อหินนะ ขอให้มากินในดีคอนแทคเนี่ยพอผมลองกินดูแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มดีขึ้น นะดีขึ้นเรื่อยๆ
มันทีแรกมันคัน พอมากๆเราก็รำคาญเราก็ขยี้มั่งอะไรมั่ง ไปไปหาหมออะไรคนเลยนะไอ้ไอ้น้องสาวบอกว่า เดี๋ยวเราไปซื้อดีคอนแทคมากินนะปะว่ามันจะไม่ได้ลาม พอกินก็มันก็พอมาเม็ดสองเม็ดสามก็เออเขาท่าว่ากระตามันแจมคราวนี้ก็มาคุยกันเลยนะ ไอ้น้องสาวก็เออกินแล้วก็ตาแจมนะเออ เชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้านให้มาให้มากินดีคอนแทคเหมือนดิฉันนะ
ดีคอนแทคอาหารเสริมสำหรับดวงตา